เอ๊ะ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 
เต้นเบาไปหรือเปล่า
เบาหน่อยมันต้องเบา ลิซาลามิลาลิซาลามิกรู ลาลิซาลามิลาลิซาลามิกรูกรู ปะจอดแอติจูปะชอกานะ อาซาลาดินดา เอ๊ะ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 
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
เพื่อน
จ๋าเพื่อน
เพื่อนต้องขนาดไหนอะ
ขนาด หมายถึงขนาดอะไรวะ
แบบเราเพราะเราต้องแบบแซบแซบละลันจวนใจขนาดไหน
รันจวนงั้นเหรอ
เธอ
อืม เท่าที่ เท่าที่แฟนเพื่อนรับไหวดีกว่าอะเท่าที่เพื่อนจะไม่มีปัญหากับแฟน
ไม่มีเพราะว่าแฟนไม่อยู่แฟนไม่รู้
แฟนมีก็คงต้องมานะ
เธอแฟนมีแฟนพี่ต้องมาถ้าแฟนไม่มา
เฮ้ยนุกอยากฟัง แต่ละวันที่เคียงข้างกันมันอยู่ในฝัน อาจจะดีถ้าชีวิตเรานั้นอยู่แค่นั้นมันรักกันนะถ้ามีว่าดอกไม้ถึงจะสวยกว่านั้นนะฉันรู้ดี ชื่อเพลง ฉันรู้ดี ฉัน รู้ดี เชี่ยทำไมมันไม่เป็นภาษาให้อะ cover โอเค อืม ลูกอยากฟังเพลงนี้ ก็ ดอกไม้ เธอช่างสวยงดงามเหลือเกินที่อยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้ๆแค่เพียงได้มองเหมือนดังความฝัน จะเก็บเอาไว้ข้างกายก็คงร่วงโรยโดยพลัน
มันช่าง
คล้ายกับความรักในบางที ติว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  เธอ แต่ละวันที่เคียงข้างกันเหมือนอยู่ในฝัน อาจจะดีถ้าชีวิตเรานั้นหยุดแค่นั้น
ที่รัก
กันนาน
แต่เพราะมีบาง
ๆสิ่งที่เหนือกว่ารักมากมาย อยากให้เธอได้โปรดเธอเดินจากฉัน
ไปให้เธอเจอ
ใครที่ดีกว่าฉัน รักของเรามันเป็นไปไม่ได้ สำหรับฉันเธอคือดอกไม้ ที่สวยงามเกินกว่าใครในโลก และในความจริงที่ฉันก็รู้ แม้ว่าฉันต้องการจะเก็บเธอ ต่อให้รักเธอมากเท่าไรต้องปล่อยเธอไป
ในตอนนี้
รักของเราเป็นแค่ความฝัน ถึงอย่างไรก็ต้องจากกันฉันรู้ดี ตาย โดนม้ากระทืบตาย จะรอดออกจากร้านไปยังไงนี่
ให้เธอจากใครได้ดีกว่าฉัน
รักของเรามันเป็นไปไม่ได้ สำหรับฉันเธอคือดอกไม้ ที่สวยงามแกอุ๊ยชักกี้ hi hi ชักกี้ thank you ที่ฉันก็รู้ แม้ว่าฉันต้องการจะเก็บเธอ ต่อให้รักเธอมากเท่าไรต้องปล่อยเธอไป
ในตอนนี้
ชุดนี้ม้าไม่ปลื้ม
เราเป็นแค่ความฝัน
ถึงอย่างไรก็ต้องจากกันฉันรู้ดี เออแต่งตัวให้เข้ากับรถไปยืนข้างรถก่อนว่ามันเข้ากันหรือยัง นี่ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
เธอเคยเชื่อไหมเราต่างเกิดมาเพื่อใคร
คนหนึ่งจ้างไปเปลี่ยนท่อได้ไหมไม่เอา นี่มันคือท่อจิปุ่งจิปุ่ง
ทุกคืนวัน
ไอ้ซู โอ้ยปวดท้องโอ้ยโอ้ยปวดท้อง เฮ้ยไปเว้ย brother
Yo, what's up?
What's up, brother? อุ้ยเขินเลย
What we gonna do today วะ
Um, let me check. Do you know about the amusement park?
Where อะ
สวนสนุก but I am not sure but that's still available for now ว่ะเพื่อน You know
Why วะ
Like I เคยเห็นภาพใน Twitter อะเพื่อน brother
ยับ ยับ ยับ
yes
ยับ
แต่ว่า I am not sure that มันจะแบบ still available หรือเปล่าอะเพื่อน
Oh my fucking อุ๊ย Oh my god
อุ๊ย let's see รถเท่ว่ะเท่จนเหนื่อยเท่จนฉี่จะลาด
พ่อเออ
เอ๊ะทำไมกู
เอโน
you know น่าจะพออุ๊ยเพื่อนมันมันมันผิดทางเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาผิดทาง
รถ เพื่อนเพื่อนรถรถรถดับ Save your tear for another day
ร้องเพลงมันนี่ให้ฟังหน่อยสิ
มันนี่มันมีเวอร์ชันไอ้นี่ด้วยนะหมอลำโจ๊ะอะเพื่อน search ยัง
ก็ถึงจะเป็นเวอร์ชันหมอลำแต่ก็ต้องออกมาจากปากเพื่อนไง
เพื่อนจะให้เปิดไหมล่ะ
เปิดแล้วก็ร้องไปด้วยโดยที่เองเป็น main vocal ล่ะ you know
เอ๊ะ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 
เต้นเบาไปหรือเปล่า
เบาหน่อยมันต้องเบา ดิซาลามิลาดิซาลามิกรูลาดิซาลามิลาดิซาลามิกรูกรูปะจอดแอติจูปะชอกานะอาซาลาดินดาเอ๊ะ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  หรือหาหรือกะอีโนแชอันนี้มึงมันทันเพลงปะ
ทันทันทันมันมันพอ
เบิร์นเบิร์นคือได้กาเจอทันยอได้อีชาชาแชมเปญสืบสืบนานี่คือได้กอแค่เนพี
สืบสืบ โอ้ยปวดท้อง
พันดือรอ
ไปสิไปสิ
อิมมาจาเอเอเซลาดิดาลามีลาดิดาลามีกรูมึงมึงว่าข้างห้องเขาจะไอ้นี่ปะเพื่อนเพื่อนมันจะข้างห้องปะ
กระรู้ ไม่คือคือ
นิติเคาะเราเด้อ
เอาเขาเสร็จแล้วพี่
อาราอินดา
มานี่มา
เซลาดิดาลามีลาดิซาลามี
อยู่เก็บกับเก็บลำโพงก่อนจบแล้ว
เพื่อนเห็นท่าใหม่ยัง <laughs> ท่าใหม่ดิ Microphone put it on speaker I say I can hear you so you need to speak up
อ่าเพื่อน อยากร้องเพื่อน อยากร้อง เฮ้ยท่านี้มันมีท่าเนี้ย
อาติตะเดเดเลดิโลอาติตะบะตะเลดิโลอาติตะบะติเลบัดนี้มัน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 เก็บมันแบมมันแบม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 เฮสบดีต่อปัตตบดีต่อปาลบดีโก
เออพี่พี่
แต่อีกันเนกะอิมมาชวเฮ้ดิซาลามีราดิซาลามีเฮโอ้โอ้ชุชุเพื่อนไม่มันเลยวันเนี้ยเพื่อนไม่มันไปกับข้าเลยเพื่อน
แบบนึงอะซูมันไม่เปลี่ยนภาษา
ขอร้องล่ะ ปวดเอวเราเด้อบาท Thank you, the girl that you that love me that you the L A L A S A S I 내 기대 me 기억해 Love you the L A L A S A
ส อะไรอะไรอะไร กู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 โห
혼내면 그때로 호 저 터
อาจารย์ไม่ได้บังทำมากะโห
호 저 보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  저 저
ทำได้กะบังโหนินจะเป็นนินกอนทำเป็นแฟงเทาซีเออจะมากันในรังมังรังทูมิลาลิซาลาลิซาลาลิซาลาลาลิซา
เพื่อนมันเรามาก
มันเล้าอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไลซูมันยับมันปล่อยไปไม่ได้เราต้องช่วยเพื่อน
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยทำไมเขาทำดีจังอะ
ก็ทำดีว่ะ
มือนี่คณะเสียงน้อยเสียงอีสาน ได้ปะเพื่อน
ได้เพื่อนปิ๊งปิ๊งนะ